สวัสดีครับ จากเพจร้านธวัชชัยคอมนะครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่สั่งซื้อการ์ดจอ GTX P1 ขออภัยครับ GTX 1660 Ti 6G ตัวนี้เข้ามาด้วยนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอตรวจเช็คสินค้าก่อนที่จะจัดส่งให้กับคุณลูกค้านะครับ เพื่อให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าการ์ดจอใบนี้นะครับก่อนที่จะออกไปจากมือแอดมินนะครับสามารถใช้งานได้จริงๆ 100% นะครับผมโอเคครับวิดีโอนี้เดี๋ยวแอดมินจะทำการ รีวิวรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปที่2แอดมินจะทำการ test ภายในการ์ดนะครับ แล้วก็แจ้งการรับประกันให้กับคุณลูกค้าทราบด้วยนะครับ ยังไงคุณลูกค้ารบกวนดูท้ายๆคลิปหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการเพิ่มเงื่อนไขการรับประกันให้ระยะเวลานานขึ้น มีข้อตกลงนิดหน่อยครับคุณลูกค้า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ หน้าการ์ดจอนะครับคุณลูกค้า มีสนิมเล็กน้อยนะครับ สังเกตตามตะแกรงนะครับแอดมินก็พยายามเช็ดออกให้คุณลูกค้าได้เยอะอยู่ครับคุณลูกค้า นี่นะครับเพจ ด้านบนการ์ดนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ PCI Express นะครับอยู่ครบถ้วนนะครับ ไม่มีการช็อตไหม้แต่อย่างใดนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังการ์ดนะครับ ด้านหลังการ์ดโดยรวมครับ ด้านบนการ์ดนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อไฟ 8 pin อยู่ครบถ้วนนะครับผม โอเคครับ ด้านนอกถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับคุณลูกค้า ภายในแอดมินทำความสะอาดเช็ดฝุ่นออกให้คุณลูกค้า เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับใบพัดลม สามารถทำงานได้ไม่มีการฝืดไม่มีการสะบัดใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวแอดมินจะทำการนำการ์ดจอใบนี้นะครับเข้าไปเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้านหลังนะครับทำการเช็ค full load นะครับ แล้วก็ เปิด YouTube ให้คุณลูกค้าดูระหว่างที่แจ้งการรับประกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานำการ์ดจอใบนี้ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ด้านหลังแล้วก็เช็คกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้แอดมินก็ได้นำการ์ดจอเข้ามาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลบนหน้าจอกันก่อนนะครับ สักครู่นะครับ กล้องจะโฟกัสไม่ได้ โอเคครับ การ์ดจอใบนี้ข้อมูลขึ้นครบถ้วนนะครับ เป็นการ์ด GTX 1660 Ti นะครับผม เป็นของ PNY นะครับ Memory DDR6 Micron นะครับ Memory Size ขนาด 6G นะครับผม แอดมินชี้ให้ดูนะครับ Memory Size ขนาด 6G นะครับ ข้อมูลต่างๆขึ้นครบถ้วนนะครับ ไม่ได้ขึ้น Fake GPU แต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการ test กับโปรแกรม FurMark GPU Stress Test ตัวนี้ให้คุณลูกค้าดู1 loop นะครับ เพื่อให้คุณลูกค้าได้ดูว่าการ์ดจอใบนี้สามารถทำงานตอน Full Load ได้ 100% นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอเคครับ ผล test ออกมาแล้วนะครับ คะแนนที่ทำได้คือ 8,759 คะแนนนะครับ FPS ที่ทำได้สูงสุดคือ 146 FPS นะครับ ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 55 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับผม การ์ดจอใบนี้นะครับคุณลูกค้า เป็นการ์ดจอซิลิโคนเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ นี่นะครับแอดมินยังไม่ได้ทำการแกะหัวน็อตตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้า การ์ดจอใบนี้เป็นการ์ดจอที่แอดมินเก็บไว้นะครับ จนหมดประกันแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งไปเจอมาแล้วก็เอาออกมาปล่อยขายนะครับผม ตอนนี้แอดมินทำการ test กับพอร์ตเชื่อมต่อ HDMI อยู่นะครับคุณลูกค้า นี่นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายการรับประกันให้กับคุณลูกค้าทราบนะครับผม ก่อนที่แอดมินจะอธิบายแอดมินขอเปิด YouTube 4K run ไปด้วยนะครับ เพราะว่าการเปิด YouTube ที่ความละเอียด 4K นะครับ มันสามารถตรวจเช็คการ์ดจอได้นะครับ เพราะว่าตอนที่เราเปิดความละเอียดสูงๆ การ์ดจอมันจะทำงานแทนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ การ์ดจอมันส่งโหลดออกมา แอดมินปรับเป็น 4K นี่ครับ พอปรับเป็น 4K แล้ว การ์ดจอมันจะมีโหลดเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเต็มๆกัน ก็คือถ้าการ์ดจอนะครับ บางรุ่นนะครับที่แอดมินตรวจเช็คคือถ้าเริ่มจะมีปัญหานะครับ การเปิด YouTube หรือการเปิดเล่นเว็บ Facebook อะครับบางทีมันอาจจะมีภาพกระพริบ หรือมีเส้น หรือมีการแบบมีเส้นทางนอนแนวนอนหรือแนวตั้งนะครับทำให้เจอความผิดปกติได้นะครับ แต่ถ้าคุณลูกค้านำการ์ดจอใบนี้นะครับ ไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาเสียบใช้งานไม่ได้นะครับ เปิดไม่ติด หรือว่าใช้งานไปแล้วเกิดอาการกระพริบ เอาเป็นว่าทุกอาการนะครับที่คุณลูกค้านำไปใช้งานอย่างปกติแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ให้คุณลูกค้าแจ้งกับทางแอดมินนะครับ ว่าเจอปัญหาแบบนี้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ส่งการ์ดจอใบนี้กลับมาให้แอดมินช่วยตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าแอดมินได้รับการ์ดจอมาแล้วตรวจเช็คเจอปัญหาเดียวกับคุณลูกค้านะครับแอดมินจะทำการเปลี่ยนการ์ดจอใบใหม่ส่งกลับให้คุณลูกค้าทันทีเลยนะครับผมแต่จะมีเพียง 3 ข้อเท่านั้นนะครับที่แอดมินจะไม่ได้รับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับ ข้อ 1 คือมีการตกแตกบิ่นหักงอนะครับผม ข้อ 2 มีอาการช็อตไหม้นะครับ ข้อ 3 มีการถูกแกะถอดเปลี่ยนอะไหล่นะครับ จะมีเพียง 3 ข้อนี้เท่านั้นที่แอดมินจะไม่ได้รับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับผมตอนนั้นแอดมินรับประกันให้กับคุณลูกค้านะครับทุกกรณีนะครับผม แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าได้รับการ์ดจอใบนี้ไปแล้วนะครับ หลังจากเปิดใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วลูกค้ากลับเข้าไปให้ 5 ดาวกับทางแอดมินนะครับ แอดมินจะทำการรับประกันการ์ดจอใบนี้ให้คุณลูกค้าจาก 7 วันนะครับ กลายเป็น 15 วันเลยทันทีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการแพ็คสินค้าใบนี้และทำการจัดส่งในรอบวันพรุ่งนี้ให้กับคุณลูกค้านะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ